ตอนนี้เราติดฝนอยู่นะครับทุกคน พอขี่มาจนถึงเขาค้อปุ๊บเจอฝนหนักเลยครับ เทเลต
ทำสกายวอล์กด้วยว่ะ
ใช่ใช่โอ้ยสวยอลังการนะเนี่ย มีเขาค้อนี่เป็นสถานที่ที่มีที่เที่ยวเกิดใหม่เรื่อยๆเลยนะ มาให้3น้ำเลย แล้วก็เป็นชุดผักรวมนะ ชุดผักสดครับ แล้วก็มีขนมจีน นี่เราถึงจอดที่จุดชมวิวเขาค้อแล้วนะครับ เอาบรรยากาศกันสักนิดนึง ไปรษณีย์เขาค้อนะ เห็นไหมเขาจะอยู่ขึ้นมาบนเนินเขานะครับ แล้วก็วิวเนี่ยเห็นไหมเขาจะยื่นเข้ามาทำให้ที่นี่เป็นที่นิยมมาก คลาสสิกนะคลาสสิก อยู่กับช่องซิ่งกับชายพาเที่ยวนะครับ วันนี้เราพาทุกท่านมาเที่ยวที่เขาค้อกันนะ เป็นช่วงปลายฝนแล้วครับ เป็นฤดูที่เหมาะกับการขับรถเที่ยวมากที่สุดเลย
ปีอะไร
ปี 2567 ครับ ตอนนี้เหมาะกับการขับรถเที่ยวมากเลยนะทุกคนอากาศเย็นมาก วันนี้เรามานี่เป็นช่วงปิดเทอมของมัธยมนะโหรถเต็มเลยทุกคน เขาค้ออากาศดีมากครับ <laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเที่ยวที่ไหนก็ติดตามรับชมกันนะ ตอนนี้เราก็ผ่านแยกเข็กน้อยมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะผ่านรูท12แล้ว รูท12ช่วงนี้คนเยอะทุกเสาร์อาทิตย์เลยครับ <laughs> โอ้อากาศดีมาก โอ้โห มีหมอกมีฝนกำลังขึ้นเลยครับทุกคน <laughs> ตอนนี้เราติดฝนอยู่นะครับทุกคน พอขี่มาจนถึงเขาค้อปุ๊บเจอฝนหนักเลยครับ <laughs> เลยต้องมาหลบฝนที่ปตท.เขาค้อก่อนนะครับ ตอนนี้ ลงมาแรงเลยครับ
คุณชายเกิดอะไรขึ้น
เจอฝนถล่ม <laughs> เจอฝนถล่มเมื่อกี้
ฮะ <laughs>
ถล่มเลยนะ
ดูซิคุณชายซื้ออะไรมาอีกอะ กินขนมยังไม่พอเหรออ้วง
ไม่พอฮะ เรามีกระเพาะของหวานเสมอ
ดูสภาพตอนนี้
เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อแล้วครับทุกคน เมื่อกี้เจอฝนถล่มเละเทะมาก <laughs> โอ้โหแต่อากาศเย็นทันทีเลยนะ แล้วก็คนเยอะมาก เดี๋ยวเรารีบไปเที่ยวกันดีกว่า ตอนนี้เรากำลังเลี้ยวเข้าไปที่อำเภอเขาค้อแล้วนะครับ เลี้ยวขวาที่แยกแคมป์สนครับ ตอนนี้ผมต้องเปิดอุ่นมือแล้วนะ เพราะว่าอากาศหนาวลงเลยครับ <laughs> ฝนตกลงมา โอ้โห เย็นเจี๊ยบเลยทุกคน ตอนนี้นี่ถ้าใครมาเที่ยวเขาค้อนะ ช่วงนี้ก็ติดเสื้อกันหนาวมาได้เลยนะครับ ถ้าตอนไหนฝนตกเนี่ย หรือเจอหมอกลงเยอะๆเนี่ย มันหนาวเลยนะครับ ทุกคน ปลายฝนต้นหนาวแล้วครับ เราเข้ามาแล้ว เดี๋ยวพาทุกคนไปเที่ยวกันนะครับ ดูบรรยากาศนะ โอ้โหฝนอีกหรือเปล่านะข้างหน้านะ <laughs> โอ้โห ข้างหน้านั้นฝนอีกหรือเปล่าไม่รู้นะครับทุกคน <laughs> แต่มองไม่เห็นยอดภูเขาเลยทีเดียว <laughs> ทริปนี้หนาวแน่ <laughs> อากาศดีไม่เถียง <laughs> แต่เจอฝนทั้งทริปก็ไม่ไหวนะจ๊ะ ตอนนี้เรามาถึงอำเภอเขาค้อแล้วนะครับ เราเจอฝนอีกระลอกแล้วนะครับทุกคนแต่คราวนี้เบาๆครับ แล้วก็เจอหมอกด้วย อากาศดีมากออกหนาวๆเลยครับ วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะนะอย่างบอกแหละช่วงปิดเทอมเนาะ พ่อแม่ก็พาลูกมาเที่ยวกันนะ มันเป็นสัปดาห์ท้ายๆของเดือนตุลาแล้วครับ ข้างหน้าเรานี่แหละจะเป็นโซนทุ่งดอกไม้นะครับ นี่ อันนี้เป็นเจ้าใหม่นะ อันนี้เป็นเขาค้อ Flower Terrace ใช่ใช่โอ้ยสวยอลังการนะเนี่ย มีเขาค้อนี่เป็นสถานที่ที่มีที่เที่ยวเกิดใหม่เรื่อยๆเลยนะมากี่ทีก็ไม่เคยเบื่อครับแล้วก็เที่ยวได้หลายโซนด้วย ตอนนี้กลายเป็นว่าเราต้องมาหลบฝนแล้วครับคือฝนตกจริงจังมาก สงสัยทริปนี้นี่เจอฝนทั้งทริปแน่เลยแล้วก็ค่อนข้างหนาวละ ก็เลยมาแวะร้านขนมจีน5สีนะครับ ร้านนี้จริงๆแล้วขนมจีนเนี่ยเขาเป็นเมนูแนะนำของเขาค้อเหมือนกันนะขนมจีนเพชรบูรณ์เขาอร่อยครับ แวะทานข้าวเที่ยงกันก่อนเลย <laughs> สงสัยทริปนี้จะเจอฝนทั้งทริปนะครับอาจจะไปได้ไม่หลายที่นะ นี่เขาจะเป็นขนมจีนห้อยขานะครับขนมจีนเพชรบูรณ์เนาะก็จะมี5สี มีหลายอย่างเลยครับร้านนี้ขนมจีนเนี่ยจริงๆแล้วเป็นของขึ้นชื่อของเขาค้อเพชรบูรณ์เหมือนกันนะ
อ๋อ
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 เอากระจาดหนึ่งครับ พี่ชาย
อืม
พี่ชายมีข้างหลัง
อ๋อโอเคมีเมนูข้างหลังนะอืม
ของพี่เอากระจาดหนึ่ง
นี่เขาก็จะมีที่กินข้าวห้อยขาชมวิวด้านนู้นด้วยนะแต่ตอนนี้ฝนมันตกแล้วฝนมันสาดครับคนก็เลยมานั่งข้างในหมด ตกแรงมากเลย ตอนนี้กลายเป็นว่าเราต้องมาหลบฝนแล้วครับคือฝนตกจริงจังมาก สงสัยทริปนี้นี่เจอฝนทั้งทริปแน่เลยแล้วก็ค่อนข้างหนาวละ ก็เลยมาแวะร้านขนมจีน5สีนะครับ ร้านนี้จริงๆแล้วขนมจีนเนี่ยเขาเป็นเมนูแนะนำของเขาค้อเหมือนกันนะขนมจีนเพชรบูรณ์เขาอร่อยครับ สงสัยทริปนี้จะเจอฝนทั้งทริปนะครับอาจจะไปได้ไม่หลายที่นะ ขนมจีนห้อยขานะครับขนมจีนเพชรบูรณ์นะก็จะมี5สี มีหลายอย่างเลยครับร้านนี้ขนมจีนเนี่ยจริงๆแล้วเป็นของขึ้นชื่อของเขาค้อเพชรบูรณ์เหมือนกันนะ เขาก็จะมีที่กินข้าวห้อยขาชมวิวด้านนู้นด้วยนะแต่ตอนนี้ฝนมันตกแล้วฝนมันสาดครับคนก็เลยมานั่งข้างในหมด ตกแรงมากเลย นี่นะครับเขาจะมีขนมจีนมาเป็นเซตแบบนี้นะ5สีครับแล้วก็เป็นผักเป็นเซตนะ คุณเชอรี่สั่งอะไรไปครับ
ขนมจีน เหนื่อยมากฝนตกตลอดทริป
<laughs> ใช่ใช่ใช่เซ็งเบย <laughs> นี่นะครับไอ้ขนมจีนของที่นี่นะก็จะประมาณนี้เลยเขาจะมีน้ำมาให้3น้ำเลยนะ เป็นมาให้3น้ำเลยแล้วก็เป็นชุดผักรวมนะ ชุดผักสดครับแล้วก็มีขนมจีน
มาแล้วแล้วก็เราสั่งส้มตำด้วย
นี้
อันนี้ผักกับน้ำเติมได้เรื่อยๆด้วย เลิศมาก
ใช่ใช่เลิศมากเลิศมากขนมจีนเนี่ยของขึ้นชื่อของเพชรบูรณ์เลยนะของเขาค้อเลยครับ
ขนมจีนห้อยขานั่นเอง
เดี๋ยวเราไปเดินทางกันต่อนะครับตอนนี้ข้างนอกฝนหยุดละอากาศดีแล้วก็หนาวด้วยครับ นี่ร้านนี้ที่จอดรถกว้างขวางมากเลยนะทุกคน แล้วก็วิวดีด้วยร้านขนมจีนห้อยขานะครับ <laughs> ลุงไก่ทอดตะไคร้ลุงน้อยไก่ทอดตะไคร้ <laughs> อากาศดีละ แต่ไม่รู้เราจะไปได้ถึงไหนนะเพราะว่าเราก็หนาวเอาเรื่องเหมือนกันครับตอนนี้เปียกมาเนาะ แต่อากาศดีจริงๆแหละ <laughs> ไปเดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อครับ ตอนนี้เรามาถึง จุดท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เป็นที่นิยมมากเลยนะ <laughs> นี่ครับไดโนเสาร์เขาค้อ อยู่ตรงนี้เลยเขาปรับปรุงใหม่เรื่อยๆเลยนะ ข้างในนี้แทบจะเป็นอาณาจักรแล้วตอนเนี้ย <laughs> มาตั้งแต่ตอนที่ด้านหน้าเขาจะมีแต่ตุ๊กตาโมเดลไดโนเสาร์อ่ะหุ่นยนต์ไดโนเสาร์ตอนนี้ข้างหลังไอ้นี่โหสร้างอะไรใหม่ๆเยอะแยะมากมายเลยครับ ตอนนี้เราถึงจอดที่จุดชมวิวเขาค้อแล้วนะครับ เอาบรรยากาศกันสักนิดนึง แล้วก็แดดออกแล้ว <laughs> ก็ยังชั่วหน่อย <laughs> โอ้แต่ว่าอากาศดีมากเลยครับทุกคน นี่อากาศดีมากอากาศดีมาก โอ้โหพอฝนตกแล้วหมอกขึ้นทิวยอดภูเขาด้านนู้นเลยนะ โอ้โห อากาศดีจริงๆ คนก็เริ่มมาเที่ยวกันแล้ว ตอนนี้เขาค้ออากาศดีมากๆแล้วครับ มันปลายฝนต้นหนาวแบบสุดๆแล้วเนาะ ทิวเขาด้านนู้นนี่ไอหมอกขึ้นไม่หยุดเลยนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณที่มีรีสอร์ทที่พักเยอะมากเลยนะ เยอะมาก มาเขาค้อเนี่ยที่พักเยอะนะ คือแบบแทบไม่ต้องจองอ่ะ <laughs> มาหาเอาก็ได้ครับ แต่ถ้าจะให้ดีอยากได้ที่พักที่วิวดีๆ ก็ควรจะจองนะ ดีมากๆเลย เดี๋ยวขอเสพบรรยากาศกันตรงนี้สักแป๊บหนึ่งนะ มาจอดถ่ายรูปกันหน่อยครับ คือเขาค้อเนี่ยผมกับคุณเชอรี่อยู่ใกล้ก็จริงแหละ เพราะเราอยู่พิษโลกเนาะ แต่ว่าในแต่ละโซนเนี่ยมันมีที่เที่ยวเยอะ เราก็ไม่ได้ว่าจะเข้ามาที่โซนนี้กันประจำนะครับ เคยเข้ามากันจนเบื่อแล้ว <laughs> ก็เลยแบบนานๆเข้ามาทีนึง เดี๋ยวนี้โซนตรงแถวแถววัดผาซ่อนแก้วเขาก็มีอะไรใหม่ๆเยอะครับ <laughs> โอ้เสียงฟ้าร้องได้ยินไหมทุกคน ยังขู่อยู่เลย แต่ลมพัด ไปดีมากเลยนะ ตกไกลๆก่อน เปียกมาทั้งทริปแล้วตอนนี้ <laughs> ตอนนี้เขาค้อเขาพร้อมเที่ยวแล้วนะ หน้าหนาวนี้ใครวางโปรแกรมนะมาได้แล้วนะครับ เขาค้อนะ ที่พักมีเยอะแยะนะ แล้วก็ตลอดสองข้างทางนี้ก็มีรีสอร์ทคาเฟ่เปิดใหม่เต็มเลยนะครับ มันก็มีเปิดเปิดปิดปิดแหล้วเนาะ เพราะว่าอย่างผมกับคุณเชอรี่นะเมื่อก่อนมาบ่อยนะ แล้วก็เขาค้อเนี่ยมันเที่ยวได้หลายโซนจริงๆนะ ใครที่แบบ ไปโซนแถวแยกแคมป์สนเนาะ แถววัดผาซ่อนแก้วก็มีอะไรใหม่ๆเยอะนะ ตรงนี้ก็บริเวณในอำเภอเขาค้อเนี่ยก็มีที่พักมีที่เที่ยวใหม่ๆเยอะแยะเลยนะ อย่างเมื่อกี้ เราผ่านมามีสกายวอล์กสร้างใหม่ด้วยนะเป็นทุ่งดอกไม้สกายวอล์กไม่ธรรมดานะ แล้วก็ทุ่งดอกไม้ไฮเดรนเยียเนี่ยก็กำลังบานเลยนะครับแล้วเขาก็ตกแต่งบอลลูนด้วยนะมีอีกหลายที่มากๆเลยนะที่เป็นจุดเช็คอินเกิดใหม่ที่อำเภอเขาค้อเนี่ยใครที่จะมาช่วงปีใหม่ก็เตรียมทริปกันดีๆนะแล้วก็ถ้าอยากได้วิวดีๆก็จองที่พักไว้นะแต่ที่พักที่เนี่ยมีหลายราคานะ500 บาทก็ยังหาได้นะครับสำหรับที่พักที่เนี่ยส่วนลานกลางเต็นท์นี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับเพียบเลย นี่แล้วก็พวก biker ก็มากันเต็มแล้วตอนนี้เนาะมันเป็นช่วงเวลาที่น่าที่จะขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวที่สุดละ <laughs> เก็บบรรยากาศมาฝากกันนะครับทุกคน ก็มีเด็กชาวเขาเนาะเขาก็เดินขายของกันนะใครที่แบบ มาเที่ยวก็ช่วยเขาอุดหนุนกังหันลมก็ได้นะก็เป็นของฝากของที่ระลึกของที่นี่นะ ช่วยอุดหนุนชุมชนกันครับ ฝั่งตรงข้ามก็ร้านค้าชุมชนนะถ้าเป็นช่วงปีใหม่ช่วงเดือนธันวาถึงมกราเขาแทบจะเปิดกัน24ชั่วโมงเลยนะพวกพ่อค้าแม่ค้าเขาก็จะนอนพักกันที่นี่เลยครับเปิดกันทั้งวันทั้งคืนกันเลยอะ แล้วก็บริเวณเนี้ย มันจะมีที่พักกับลานกลางเต็นท์เนี่ยรายล้อมมากเลย อย่างข้างล่างตรงนู้นน่ะก็จะเห็นรีสอร์ทเต็มไปหมดเลยนะทุกคนคือที่พักอยู่รอบๆเนี้ยเยอะมากเพราะฉะนั้นตลาดตรงเนี้ยเขาอะเลยแทบจะเปิด24ชั่วโมงเลยนะในช่วงธันวามกราครับ ใครที่พักแถวๆเนี้ยแถวๆจุดชมวิวเนี่ยไม่ต้องกลัวอดเลย อากาศดีมากอากาศดีมากดีจนหนาวเลย <laughs> ใครที่แบบว่ามาเที่ยวเขาค้อก็เตรียมเสื้อกันหนาวอุปกรณ์กันหนาวมาด้วยนะแต่ผมกับคุณเชอรี่เนี่ยเราโดนฝนนะเลยหนาวหน่อยแต่จริงๆแล้วอากาศก็เย็นครับ อย่างตอนนี้อุณหภูมิหน้ารถผมโชว์23องศาเลยนะ หนาวนะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาที่ไปรษณีย์เขาค้อแล้วนะครับพอดีเมื่อกี้กดถ่ายไม่ทันเนาะ เป็นโหมดถ่ายรูปตอนนี้ขึ้นมาละเดี๋ยวมาดูพามาดูบรรยากาศไปรษณีย์เขาค้อกันนะ ตรงนี้มันจะเป็นจุดหนึ่งที่คนนิยมมาแล้วก็เป็นลานกางเต็นท์ด้วยเพราะว่าไปรษณีย์เขาค้อเนี่ยเขาเหมือนแบบว่ามันอยู่บนยอดเนินเขาลูกหนึ่งแล้วก็มันจะยื่นออกไปครับเลยกลายเป็นว่าที่เนี่ยได้รับความนิยมมากเลยนะสำหรับใครที่เป็นสายกางเต็นท์หรือว่าสายที่แบบว่ามานั่งชิลแคมปิ้งกันเบาๆอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็มาชั่วคราวกันที่นี่ได้นะแล้ววิวดี ไปเดี๋ยวพาไปดูกันครับ นี่นะครับก็จะเป็นบริเวณไปรษณีย์เขาค้อนะเห็นไหมเขาจะอยู่ขึ้นมาบนเนินเขานะครับ แล้วก็วิวเนี่ยเห็นไหมเขาจะยื่นเข้ามาเหมือนเป็น ยื่นออกมาข้างหน้านิดนึงนะทำให้ที่นี่เป็นที่นิยมมาก คลาสสิกนะคลาสสิก <laughs> เนี่ยคนมากางเต็นท์เต็มเลยครับวันนี้ที่เรามามันเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนาะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมากางเต็นท์กันนะ บรรยากาศดีมาก วิวดีครับ ไปรษณีย์เขาค้อถึงแล้ว ตอนแรกเจอฝนนึกว่าจะไม่ได้แวะมาแล้วนะเนี่ย เจอฝนจนท้อครับ อากาศเย็นมากทุกคนหนาวมาก ใครมาเที่ยวก็เตรียมอุปกรณ์กันหนาวกันมาดีๆนะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำอ่างล้างหน้านะ ใครที่มาแคมปิ้งก็มาใช้บริการกันที่นี่ได้ครับ ก็จะเป็นแยกชายหญิงนะแล้วก็ช่วยสนับสนุนค่าน้ำค่าไฟตรงนี้ได้นะครับ ทำความสะอาดเนาะ นี่ก็จะเป็นบริเวณลานกางเต็นท์นะ เขาจะกางอยู่รอบๆของ บริเวณไปรษณีย์เลยนะครับ เนี่ย ประวัติที่มาของเขาค้อเนี่ยจะเป็นลานกางเต็นท์ วันนี้คนมากางเต็นท์เยอะนะ แล้วก็เขามีเต็นท์เนี่ย เป็นเต็นท์ของไปรษณีย์เขาค้อให้บริการด้วยนะ ใครที่แบบว่าไม่ได้เอาเต็นท์มาเนี่ย ก็คือมาเช่าเต็นท์ที่นี่ได้นะ วิวก็จะประมาณนี้เลยครับ เนี่ยที่เห็นเหมือนกันหมดเนี่ย เป็นเต็นท์บริการของไปรษณีย์เขาค้อเลยนะครับ ไม่ต้องขนเต็นท์มาก็ได้นะ ก็มาเช่าเต็นท์ที่นี่เอา แล้ววิวก็ดีด้วยนะ วิวก็จะนอกเต็นท์ก็จะประมาณนี้ แล้วก็มี layer นะ เขาจะมี2ชั้น จะมีชั้นล่างอีกชั้นหนึ่ง วิวดีครับวิวด้านหน้าเต็นท์ก็จะประมาณนี้เลยนะ ก็จะล้อมไปถึงตรงนู้นเลยนะครับ นะมันจะเป็นวงครับ ใครอยู่ชั้นล่างก็จะเปิดกว้างหน่อย เข้าห้องน้ำมาหน่อย <laughs> จะเป็นบริเวณติดต่อจองที่พักนะครับ ของไปรษณีย์เขาค้อนะ มีจำหน่ายเครื่องดื่มโอ้มีที่ชาร์จแบตด้วย ก็มี สนับสนุนค่าน้ำค่าไฟตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอัตราค่าบริการนะครับ อ๋อมีค่าเช่าเต็นท์ด้วย บุคคลภายนอกประชาชนทั่วไป มีชุดเครื่องนอนอ๋อก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับค่าบริการนะ มีค่าที่จอดรถด้วยนะครับทุกคน แต่ว่าสิ่งที่จะได้คือวิวแบบนี้ ที่ทำการไปรษณีย์เขาค้อ สุดมากเลยครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นคนที่มาใช้บริการนะ แล้วก็ข้างล่างนี้ก็กางได้อีกชั้นหนึ่งครับ วิวดีนะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นจุดที่ขายของนะครับ มีเสื้อกันหนาวนะผ้าห่มหมวกถุงมือนะ ใครที่เตรียมอุปกรณ์กันหนาวมาไม่พอก็พอจะมาซื้อที่นี่ได้อยู่นะครับ แถวนี้ไม่ค่อยลำบากนะเพราะว่าอยู่ใกล้ที่จุดชมวิวมากๆเลย อันนี้ก็จะเป็นที่แคมปิ้งของเราวันนี้นะครับ เบาๆมาพักผ่อนกันเบาๆ เริ่มแห้งแล้วครับ <laughs> นี่วิวข้างหลังเราก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวขอนั่งพักชมวิวกันก่อนนะครับทุกคน นี่นะครับเสบียงของเราในตอนนี้นะ แคมปิ้งเบาๆครับ ก็มีน้ำดื่มมีกาแฟ ขอเสพบรรยากาศก่อนนะครับทุกคน ที่ไปรษณีย์เขาค้อครับ
You're everything in my day. I love the way you like a song, you know my heart. 'Cause you know me, know my heart. You're everything in my day. I love the way
โอเคครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นทริปเขาค้อของเราในวันนี้นะครับ มาแบบ one day trip นะ แล้วก็ชุ่มฉ่ำด้วย คือบรรยากาศดีวิวดีมากๆเลยนะ ตอนนี้การท่องเที่ยวที่อำเภอเขาค้อก็เปิดเต็มที่แล้วนะสำหรับฤดูหนาวปีนี้นะ อย่างที่บอกนะ ใครหาที่พักก็เตรียมตัวจองที่พักกันได้เลยนะ ถ้าใครเป็นสายแคมปิ้งเนี่ยไปรษณีย์เขาค้อเนี่ยน่ามาลองกางเต็นท์สักครั้งนะ เพราะว่าวิวดีๆ feeling ดีๆมันดีอยู่แล้วอ่ะ คือไม่ต้องไปดิ้นรนแบบไปลองผิดลองถูกกางที่อื่นเลย ที่นี่นี่ควรจะมากางเต็นท์สักครั้งจริงๆนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันต่อ ติดตามรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ